สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาแจ้งเกี่ยวกับการเลี้ยงหมาใหญ่นะคะ หมาสายพันธุ์ใหญ่ จะต้องคำนึงถึงรายจ่าย หรือว่าอาหารการกินของตัวเขาในแต่ละวันนะคะ ก็คือ คือรายจ่ายก็เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าอยู่นี่ได้เลี้ยงมาแล้วนะคะ ก็เลยจำเป็นต้อง อ่า เลี้ยงเขาต่อไปนะคะ <laughs> รายจ่ายในแต่ละวันก็เยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือเฮียก็ทำ อ่า เนื้อย่างนะคะ เหมือนสเต็กนะคะ ทำแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆไว้ให้ แล้วก็มีน่องไก่นะคะ น่องไก่ก็มีเจ็ดประมาณเจ็ดแปดน่องนะคะ ค่ะ ให้ไปแล้วตอนกลางวันบางส่วนนี่คือเป็นมื้ออาหารเย็นนะคะ นี่ให้มาแล้วบางส่วน ตอนนี้กำลังจะตักใส่ชามนะคะ ใส่ชามนี้สี่ตัวนะคะ แล้วก็จะมี อ่า อะไรนะ มีไก่นะคะ เนื้อไก่ คือทำสำเร็จมาแล้ว อันนี้ให้เขาไปซื้อมาให้นะคะ อันนี้ ตับย่างนะ ซื้อมาสองชุดสองเจ้าเลยนะ เพราะว่ากลัวไม่อิ่ม แล้วก็ตูดไก่นะคะ ไก่ก็เยอะ อันนี้คือ แล้วก็ข้าว ข้าวอีกหนึ่งหม้อหนึ่งนะคะ ข้าวหนึ่งหม้อ ค่ะ ในแต่ละครั้งก็จะต้องทำแบบนี้ อันนี้คืออาหารเย็นนะคะ อาหารเย็นให้เขา แต่ตอนเช้านี่ก็จะให้ ตอนเช้านี่ก็จะให้แค่ อ่า โคล่ากับเจ้าเงาะที่ว่าอยู่หน้าบ้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังมาดำเนินการค่ะ เจ้าหน้าที่คนเดิมไม่อยู่ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ อีกคนหนึ่งมาใหม่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายโภชนาการนะคะ
โภชนาการ
ปกติเป็น เป็นฝ่ายการเงินอยู่ธนาคาร ธนาคารไหนนะคะน้องต่อ
เป็นงานสินเชื่อครับธอสครับ
เอ่อ งานสินเชื่อธอสนะคะ ใคร อ่า สนใจที่จะซื้อบ้าน
ซื้อบ้านสร้างบ้านครับ
ซื้อบ้านสร้างบ้านติดต่อได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้แต่ว่าเป็นอันนี้เปลี่ยนสถานะ วันนี้วัน วันหยุดเหรอคะ มาเป็น มาเป็นฝ่ายโภชนาการนะคะ ของร้านวัฒนพลค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ ต้องใช้คนช่วยนะ เพราะมันเยอะ ค่ะ ทางนี้ก็ทำงานมาเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวก็เลยให้น้องๆเข้ามาช่วย ในการทำอาหารเย็นในแต่ละวัน ถ้าไม่มีคนช่วยจริงๆก็ทำเองนะคะ ทำเองค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเอาใส่ เอาใส่จานเนาะ อันนี้ก็แบ่งเลยนะคะ อันนี้ นี่สำหรับตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีตับ มีตับประมาณนี้นะคะ มีน่องไก่ด้วย แล้วก็มีเนื้อย่าง แล้วก็จะแบ่งให้เป็นสัดส่วน ค่ะ เพราะกวนไม่อิ่มนะคะ ให้น้อยมันก็ไม่อิ่มเพราะมันตัวใหญ่เนาะ มันก็จะต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ อันนี้ไอ้เจ้าฟูหมาฝากให้น้อยหน่อย อันนี้โคล่ากินรอบสอง ก็ไม่ต้องเยอะมาก โคล่ากินรอบสอง ตามก็ออกจากไม้เลย ตามก็ออกจากไม้เลย จ้ะ ก็เยอะ เยอะอยู่นะคะ กินดีกว่าคนอีกค่ะ คนกินมาม่า หมากินเนื้อไก่น่องไก่ แล้วก็เนื้อย่างเลยนะ อย่างดีเลย เหมือนสเต็กเลยนะคะ แต่เราต้องให้เขากินอิ่ม เพราะกินอิ่มเขาก็ ในเมื่อเลี้ยงมาแล้วเนาะ สำหรับน้องๆกับเจ้าของร้านอยู่นี่ก็ไม่ได้กินขนาดนี้เลยนะคะ <laughs> ในแต่ละวันบางทีก็กินมาม่าเอา นี่ก็ต้องเอาออกจากตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เหล็ก มันเข้าไปในนั่นนะ เพราะมันจะมี มันจะมีเศษเหล็กอยู่ตรงนี้ต้องเอาออกนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เอาออกก่อนนะคะ แล้วก็จะคลุกใส่กันดีๆนะคะ นี่คือวินาทีที่ว่าให้เตรียมอาหารนะคะ สำหรับใครที่คิดจะเลี้ยงหมาใหญ่ต้องคำนึงถึงสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกเลยนะคะ ว่าจะรับสภาพที่ว่าค่าอาหารไหวหรือเปล่านะคะ ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ เชิญติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะ เพราะว่าคลิปต่อไปจะมีอะไรที่ดีๆสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงหมาใหญ่ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ